โอเคค่ะทุกคนนะคะไอมาทำคลิปให้สรุปนะคะ ปิดแท่ง day เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใน สอง นาทีที่แล้วเนาะอ่ะนะคะ มาดูเลยนะคะแท่ง day นะคะที่ปิดไปเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เอ่อเป็นการจบแท่งที่แบบค่อนข้างค่อนข้างดีสำหรับแบบสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ ว่าถ้าจบแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบตามแผนอยากจะแบบจังหวะที่มีการสวิงไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย แล้วก็จะเตรียม sell แล้วนะคะ ซึ่งแบบมันมีการทำ double top เนาะอีกรอบหนึ่งนะคะเอ่อซึ่งจุดนี้เนี่ยอาจจะเกิดในอาทิตย์หน้าเนาะอาจจะเกิดในอาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวเตรียมแผนการวางแผนเป็นวันวันวัน by วันกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีข่าวแรงนะคะ มีข่าวแรงหลายหลายวันเลยนะคะ ซึ่งวันพุธเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบ น่าจะเป็นจุดที่ดีมากๆเลยในการแบบตบลงมานะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูโซนกันนิดนึงนะคะ ก็มีการสร้างต้านอย่างชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ มีการสร้างต้านอย่างชัดเจน ใครแบบเตรียมแผนกันถ้ามันขึ้นไปถึงก็สามารถวางแผนในการ sell ลงมาได้เลยนะคะ ในโซนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ย่อยกันสักนิดนึงนะคะ สี่ ชั่วโมง ปิดตลาดช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ยังวิ่งอยู่อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเรามาเตรียมแผนกันว่าเราจะเก็บอะไรได้บ้างนะคะ จริง ๆ แล้วจังหวะนี้เนี่ยของวันนี้วันศุกร์เนาะก็เก็บได้ทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะคะ ก็จังหวะที่มันร่วงลงมาเนี่ยมาหาแนวรับเราก็ buy ขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็ไปหาแนวต้านแล้วก็ sell ลงมาได้นะคะ แต่ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีโอกาสสร้าง swing high นะคะ ให้เราได้เห็นกันนะคะ แบบถ้าเกิดการสร้าง swing high ไม่ใช่ swing high ขึ้นไปสร้างยอดใหม่นะ แต่เป็นการสร้างสวิงแบบแตะรูดอะไรเงี้ยนะไอ้เงี้ยก็แบบสวยงามพระรามแปดในการเก็บ sell นะคะ ก็เดี๋ยวรอจังหวะกันอีกทีอ่ะอันนั้นคือ สี่ ชั่วโมงก็ไม่มีอะไรมากเนาะทีนี้มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันสักนิดนึงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะมีแนวรับแนวต้านนะคะ ให้เห็นแนวอยู่ แนวรับนะคะสร้างใหม่แบบใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นแนวใกล้ๆเลยตรงนี้นะคะ ดังนั้นใครที่จะวางแผนในการ buy นะคะโซนนี้ขึ้นไปเนี่ยไอก็อยากให้มี เอส แอล ที่แบบชัดเจนแบบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวที่เอ่อมีโอกาสไหลลงได้นะคะ เอส แอล ให้ชัดเนาะอ่ะ เอส แอล ตรงไหนนะคะ ก็ เอส แอล ปลายไส้นี้ไปเลยแพ้คือแพ้นะคะแล้ว เอส แอล ไส้แบบเขาเรียกว่าเอ่อ เอส แอล ใกล้เออมากด้วยนะคะ ดังนั้นก็เตรียมแผนในการเข้าออเดอร์กันดีๆนะคะ อ่ะ buy pending นะคะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน หนึ่งเก้าหกเจ็ดจุดเก้าสี่ เอส แอล ก็จะเป็น หนึ่งเก้าหกสี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งห่างๆเราประมาณ สามร้อย จุดประมาณนั้นเนาะ ซึ่งถ้ามันมีโอกาสวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ก็สวยเลยนะคะ วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่าสวยเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ ขา buy เราก็จะเก็บขึ้นได้แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียม sell กันเนาะอ่าอันนี้ก็จะถ้าขึ้นไปก็ตรงนี้ก็ sell ได้นะคะ ตรงนี้ก็ sell ได้นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ แนวต้านล่ะ แนวต้านจริง ๆ มันก็มีไอมองโซนบนเลยแหละ อืมเนาะเพราะว่าเป็นโซนที่มองว่าค่อนข้างดีมากๆในการเข้า sell นะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ ส่วน เอส แอล นะคะ ก็จะเป็นในโซนเดิมนะคะ ก็จะเป็น เอ่อหนึ่งเก้าเก้าห้านะคะหนึ่งเก้าเก้าห้า อ่าหนึ่งเก้าเก้าห้านะ แป๊บหนึ่งนะหนึ่งเก้าเก้าห้า โอเคนะคะโอ้ก็ข้างบนเลยเนาะเพราะว่ามันมีโซนของมันอยู่นะคะมันมีโซนของมันอยู่ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นโซนของการวาง เอส แอล นะแล้วก็โซนหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยก็จะเป็นโซน sell นะคะเป็นโซน sell นะคะดังนั้นเนี่ยเตรียมแผนกันดีๆในการเข้าออเดอร์เนาะได้ทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะคะเอ่อทีนี้นะคะเปิดไปดูสิบห้านาทีสักนิดนึงนะคะ ก็เหมือนที่บอกแหละก็มีโอกาสที่จะแบบเด้งขึ้นไปก่อนนะคะแล้วก็อาจจะ ที พี ตามแนวต้านนะคะเราก็สามารถวางแผนเก็บในวันศุกร์ได้เลยนะคะว่าแบบเราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้วเราจะไปเก็บ ที พี ตรงไหนนะคะก็ เก็บขา buy ไปก่อนเนาะแล้วก็ เอส แอล ให้ชัดนะคะ หนึ่งเก้าหกสี่จุดเจ็ดห้า อันนี้คือขา buy นะคะส่วนอาทิตย์หน้าเตรียมพอร์ตกันไว้ดีๆอ่านะคะใครอยู่ในกลุ่มนะคะเดี๋ยวเราพายิงกันเออพายิงยิง short นะ พา sniper กันนะคะใครอยู่ในกลุ่มนะอ่ะเตรียมแผนกันไว้คร่าวๆเนาะประมาณนี้วันศุกร์ก็เทรดกันวันนี้เหมือนน่าจะไม่มีข่าวอะไรเนาะก็เอ่ออยู่ในขอบเขตนะคะในการวางวางออเดอร์ไปส่วนอาทิตย์หน้าเตรียมแผนกันดีๆแล้วเดี๋ยวเรามา จัดกำไรในอาทิตย์หน้ากันเนาะเอ่อใครที่แบบเตรียมแผนแล้วได้ฟังคลิปแล้วนะคะแล้วมีแนวทางที่ชัดแล้วในการออกออเดอร์เนาะขอให้ทุกคนเห็นพอร์ตฟ้าขอให้ทุกคนกำไรขอให้ทุกทุกคนมีแต่ความโชคดีในการทำกำไรในตลาด Forex นะคะสวัสดีค่ะ